สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลเบลารุสลีกสำรองคู่ที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงนะฮะในวันนี้ฮะแข่งขันกันเร็วนะฮะห้าโมงเย็นบ้านเราก็เริ่มเตะกันแล้วครับระหว่างดินาโมเบสสำรองนะฮะกับชัคตาร์โซลิกอสสำรองครับภาพรวมๆนะฮะชัคตาร์โซลิกอสเหนือกว่าเยอะเลยครับต้องบุกไปชนะ สองประตูเลยนะครับเพื่อที่จะกระโดดข้ามไม้กั้นครับโดยดินาโมเบสครับเล่นไปห้านัดนะฮะชนะหนึ่งแพ้สี่เกมรับนี่ถือว่ารั่วจัดเลยนะครับห้านัดนี่โดนไปสิบสามประตูเฉลี่ยนัดละ สองจุดหก ประตูเละเทะจริงๆครับขณะที่ชัคตาร์โซลิกอสยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับห้าเกมโดยเฉพาะสองเกมหลังนะฮะ พวกเขาชนะสโมเลวิชีครับบุกไปชนะถึงถิ่นเลยนะฮะสี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็เปิดบ้านชนะสลุส อีกสี่ประตูต่อสองครับสองนัดยิงแปดประตูครับทุกอย่างชี้ไปที่ชัคตาร์โซลิกอสมันน่าจะมีปัญหาอะไรฮะฟอร์มสวนทางกันแบบนี้นะฮะน้าแมวเชื่อว่าชัคตาร์โซลิกอสจะบุกเข้าวินแน่ครับ แล้วก็มองว่าน่าจะมีประตูที่สองไม่ยากเผลอๆยิงสี่ประตูสามนัดติดต่อกันเลยครับคู่นี้ฟันธงไปที่ชัคตาร์โซลิกอสสำรองทีมเยือนครับผม